คดีอุกอาจปี 2561 เกิดคดีคนร้ายบุกเข้าทำร้ายนางสาวสงประภาพร วรวงศ์หรือน้องเมย์ อายุ 19 ปี พนักงานคลินิกเสริมความงามวุฒิศักดิ์คลินิก แล้วใช้มีดแทงกว่า 20 แผล เสียชีวิตคาคอนโดย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 25 กันยายนในปี 2561 ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นพร้อมด้วยพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งณขณะนั้นพลตำรวจตรีธนายุทธ วุฒิจำรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองจังหวัดนนทบุรีรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายธีรพงศ์หรือหนุ่มอดิศรอายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 390 หมู่ที่ 6 ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ 491/2560 ลงวันที่ 26 กันยายน 2560 ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พร้อมด้วยของกลางเป็นอาวุธมีดสั้นแบบพับได้ 1 เล่ม โทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงสีขาว 1 เครื่อง ซึ่งเป็นของผู้เสียชีวิต เสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลมีรูปช้างสีขาวและพิมพ์ภาษาไทยเป็นข้อความว่าคอคนช่วยช่วยชอช้าง 1 ตัว มีกางเกงขาสั้นผ้าร่มสีน้ำเงินยี่ห้อสปอร์ต 1 ตัวโดยสามารถจับกุมได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ 11 ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี พลตำรวจโทชาญเทพกล่าวอีกว่า จากการตรวจสอบประวัติของนายธีรพงศ์ พบว่าเคยก่อคดีฆาตกรรมและมีการพยายามฆ่ามาแล้ว1 ครั้งในท้องที่ของสภ.เมืองนนทบุรี ก่อนจะพ้นโทษออกมาเมื่อปี 2559 และยังเคยมีประวัติเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดอีกด้วย ซึ่งภายหลังจากที่เกิดเหตุผ่านไปเพียงแค่1วันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวนายธีรพงศ์หรือไอ้หนุ่มไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยจุดแรกที่อาคารดีชั้น 8 ห้อง D803 ซึ่งเป็นห้องพักของคนร้ายที่นำอาวุธมีดที่ก่อเหตุไปซ่อนเอาไว้ ส่วนจุดที่2เป็นจุดที่คนร้ายนั้นลงมือก่อเหตุฆ่านางสาวสงประภาหรือน้องเมย์ สาววุฒิศักดิ์ คืออาคาร C ชั้น 2 ห้อง C231 เป็นคอนโดเดียวกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการคุมตัวนายธีรพงศ์หรือไอ้หนุ่มส่งไปยังตัวพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทองเพื่อที่จะดำเนินคดีก่อนคุมตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าคดีนี้ ความคืบหน้าเพิ่มเติมในตอนนั้นก็มีการตรวจสอบไปยัง Facebook ของเพื่อนสนิทของน้องเมย์ที่เป็นผู้เสียชีวิต ได้มีการโพสต์ภาพรวมถึงข้อความที่แสดงถึงความโศกเศร้า และอาลัยรักแด่เพื่อนที่จากไป โดยข้อความระบุบางส่วนว่า เมย์ คือเพื่อนรักของเฮาตลอดไป นางฟ้าของหมู เหลือไว้แค่ความทรงจำ ขอให้ไปสู่สุคติสู่ภพที่ดีนางฟ้าตัวน้อย และนอกจากนี้ยังมีข้อความที่ผู้ตายนั้นคุยกับเพื่อนซึ่งอ่านแล้วก็น่าใจหาย เพราะว่าเดิมทีมีการนัดแนะกันจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดพร้อมกัน ทำให้เพื่อนของน้องเมย์นั้นเศร้าเสียใจอย่างมากทำใจไม่ได้เลยเพราะที่ผ่านมาตนเองนั้นสนิทกับน้องเมย์มาก และอย่างครั้งนี้ก็นัดกันไว้ดิบดีเรื่องของการกลับบ้านภูมิลำเนา ก็ไม่คิดเลยว่าเพื่อนรักจะมาจากไปจากการกระทำของคนชั่ว ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุทางผู้สื่อข่าวก็ได้มีการเดินทางไปที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องเมย์หรือสาววุฒิศักดิ์ พบเหรียญวรวงศ์อายุ 53 ปี ซึ่งเป็นแม่ของน้องเมย์ กำลังกอดรูปถ่ายลูกสาวร้องไห้อยู่ตลอดเวลา โดยเธอนั้นบอกนักข่าวว่า อยากให้คนร้ายที่ฆ่าน้องเมย์ให้มันได้รับโทษตายตามไปตามกัน